คนเก่าในปัจจุบันเสียก็จบ มันไม่ได้เกี่ยวกับกรรมอะไรมึงเลยมันเกี่ยวกับมึงนั่นแหละที่มึงไม่ยอมลืมคนเก่า แล้วสันดานแบบนี้อย่าทำนะมีแฟนใหม่หลายคนแต่ไม่ยอมลืมแฟนเก่า ถ้ามึงยังลืมแฟนเก่ามึงไม่ได้มึงไม่ต้องมีแฟน มึงจะไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับแฟนใหม่มึงเขา เดี๋ยวก็ไปเอาไปเปรียบเทียบ เนี่ยทำไมเธอไม่เหมือนแฟน ฉันเลยแฟนเก่าฉันทำแบบนี้แฟนเก่าฉันทำแบบโน้นทำไมเธอเอาใจไม่เหมือนแฟนเก่าฉันเลยแฟนเก่าฉันดีแบบนั้นแฟนเก่าฉันดีมึงก็กลับไปคบกับแฟนเก่า ไม่ต้องกลับมาคบกับคนปัจจุบันเลิกกับกูซะจบ ถ้ากูเป็นผัวมึงไงกูจะตอบแบบนี้ เลิกไม่ได้ก็อย่าเพิ่งตัดละลิกละลิกในการหาผัวไม่ต้องหา สงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่กับตัวเองยังไม่ต้องหาใหม่จนกว่ามึงจะลืมเก่า
ค่ะสวัสดีสวัสด
ลืมเก่าได้แล้วค่อยหาใหีม่ ไม่งั้นมันจะไปสร้างเดือดเนื้อร้อนใจให้กับผัวใหม่มึงอยู่ดีอ่ะ เวลามึงไม่ลืมใครมึงจะหาข้อเปรียบเทียบเพราะมึงลืมไม่ได้เพราะมันยังเห็นว่าดีกว่า แล้วมึงคิดว่าถ้าคนใหม่มึงมาไม่ดีถ้าคนเดิมมึงจะรอดไหมในการที่มึงจะเปรียบเทียบไม่รอดยังก็เปรียบเทียบแน่นอน มีสติสัมปชัญญะมึงจะคบใครมึงต้องอย่าเบียดเบียนเขาไม่มั่นใจมึงอย่าคบ อยู่คนเดียว ถ้าเราทำแท้ง ไปที่ผู้ชายแล้วท้องใหม่เป็นผู้ชายเกี่ยวอันนี้ตอบไปแล้วนี่ อธิบายโยนิโสมนสิการง่ายๆหน่อยครับ พิจารณาให้ควรทำในใจจบง่ายสุด ถ้าเราทำอะไรติดขัดตลอดเราควรทำยังไงดีครับมึงก็ทำให้มันไม่ติดขัดสิ สร้างเหตุปัจจัยให้มันถูกต้องสิอย่าไปสร้างเหตุให้มันติดขัด เอารูปโปรไฟล์เอารูปอาจารย์ไปปริ้นติดฝาผนังได้ไหมครับเอาไปติดทำอะไรอ่ะ ติดรูปกูติดรูปกระโถนดีกว่ามั้ง เอารูปกระโถนกูเนี่ยไปติดฝาผนังน่าจะดีกว่า ติดในห้องน้ำได้จะได้ขี้ออกนะ
อาจารย์เบียร์เนี่ย
ไม่ต้องเอาไปติดหรอกเอารูป
<coughs>
โอ้ยไปซื้อกาแฟก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ขาย2 บาท
Is
จับพวงมาลัยขี่รถไฟฟ้าเลยไม่ได้ เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ
ขนมอะไรวะ ก็มีแต่แป้ง ไปดีกว่า พาไปเที่ยวซื้อกาแฟ